ใกล้ชิดมาก ตัวนี้แบบยืนอยู่ยังไม่ไปไหนเหมือนแบบให้เพื่อนไปก่อนอะไรเงี้ย ประมาณนั้น เฮละ เฮละปะ ค่ะพบกับปลายฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรามีการคาดการณ์ผิดนิดนึง อากาศเบลเยียมนะคะ ก็ไม่เข้าใครออกใคร เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนนะคะ วันนี้ปลายฟ้ามา เราจะมาชมดอกไม้นะคะ ที่ชื่อว่า Heide นะคะ เป็นทุ่ง Heide ขนาดใหญ่อีกแห่งหนึ่งในประเทศเบลเยียมเลยทีเดียวนะคะ ให้ได้ชมกันแต่อากาศก็จะแบบว่าฝนตกท่านผู้ชม เดี๋ยวแต่เราก็ ไม่ย่อท้อนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันค่ะ เนี่ยค่ะเราอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะเดินเนี่ยค่ะ โดย สัญลักษณ์สีส้มตัวนี้ค่ะ รอบนี้แล้วก็กลับมาคืนนะคะ ที่จุดนี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีบอกนะคะว่าเราจะเลือกแบบไหนนะคะ มีทั้ง สีชมพู สีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลือง ที่เราเลือกนี้เราอยู่ตรงเส้นนี้นะคะ เราเลือกสีส้มระยะทางก็คือ 6 กิโลเมตรกว่านะคะ นี่เราก็จะไปเส้นนี้ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ อยู่ที่ Ten haagdroonheide นะคะ ก็จะมีหลายชื่อนะ คราวที่แล้วเราไปที่ เดอะเจอนะคะ แล้วก็ เนี่ย แต่วันนี้เราไปที่ Ten haagdoorn ซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ที่เมือง Houthalen oost นะคะ ที่เรามานะคะ แต่ว่า ตรงที่ที่เราไปเดินเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่า Ten haagdoorn นะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ ที่เห็นเป็นพื้นที่สีชมพูนี่คือดอกไม้ดอก Heide ทั้งหมดเลย ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มาก คิดดูว่า ขณะที่เราเดินตรงนี้นะคะ ยัง 6 กิโลเมตรนะคะ ที่เราเดินนะคะ แล้วคิดดูว่าที่เหลือนี่โห แล้วแต่จะเลือกเดินกันเลยทีเดียวนะคะ ใหญ่มากๆค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศ ที่ทุ่ง Heide ด้านหน้าไกลๆนู้นมีแกะด้วยท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ ยังไม่ทันไร เราก็ได้เจอธรรมชาติแล้ว นี่ น้องแกะ น้องแพะ น้องแกะนะคะ เขากำลังเดินข้ามทุ่งนี้ไป เขาจะไปไหนกันเนาะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะนี่ ว้าว น้องแกะฝนตกก็ยังมาหากินนะคะ เยอะมากค่ะ ว้าวว้าว โอ้ เยอะมากเลย เยอะมากเลย ฝนก็มาแรงเช่นกัน <laughs> ว้าว เป็นร้อยตัวเลยคิดว่านะคะ ว้าวว้าวว้าว ว้าว ว้าวว้าว โอ้ ไม่มี เขาไม่ต้องมีคนมาดูเลยนะคะ เขาไปของเขาเองเลยนะคะ เยอะมาก คิดว่าเพิ่งโดนโกนขนมาไม่นานนะคะเนี่ย ขนเขาแบบยังแบบยาวไม่เยอะเลย เฮล่ะ ไฮ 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 ใกล้ชิดมาก ตัวนี้แบบยืนอยู่ยังไม่ไปไหนเหมือนแบบให้เพื่อนไปก่อนอะไรเงี้ย ประมาณนั้น เฮล่ะ เฮล่ะปะ เฮล่ะปะ เฮ้โอ้โอ้ยโอ้ยตัวนี้ตัวน้อย ว้าวว้าวใกล้ชิดมากเลย ใกล้ชิดธรรมชาติมากเลย <laughs> เนี่ยค่ะ รักกัน ยิ้มหน่อย โอ้โห มีแบบมายืนให้แบบถ่ายรูปด้วย <laughs> อ่ะสักหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย เอ๊ะล่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ ธรรมชาติมากเลย อยู่ท่ามกลาง ทุ่ง Heide โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ฝน ดูค่ะ ทุ่ง Heide สวยมากเลย กับความชุ่มฉ่ำของสายฝน โอ้ Ten haagdoorn เป็นเขตอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ ตั้งอยู่ที่เมือง Houthalen oost ในช่วงเดือนกลางเดือนสิงหาคมนะคะ ไปจนถึงกลางเดือนกันยายนนะคะ จะมีดอกไม้ออกมาที่ชื่อว่าดอก Heide นะคะ บานสะพรั่งสีม่วงสวยงามมาก เต็มทุ่งไปหมดเลยนะคะ กินระยะทางกว้างมากๆ ใหญ่มากๆเลยนะคะ ท่านใดที่อยู่ในเบลเยียมหรือประเทศใกล้เคียงนะคะ สามารถมาเยี่ยมชมได้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ คือมันเป็นทุ่งนะคะ แต่เขาก็มีความ พันธุ์ของเฟิร์นตัวนี้อยู่ด้วย จะเป็นแบบพันธุ์ที่สูงทีเดียว โว้ สวยงาม โอ้ แดดมาแล้วค่ะ แดดมาแล้ว แดดมาแล้วนิดๆ ว้าว จากนี้ก็ยังมีต้นสนนะคะ ต้นคริสต์มาสอ่ะเนาะ เนี่ยค่ะ เยอะแยะมากเลย พอเขาร่วงมาเขาก็ เกิดเป็นต้นเล็กๆ โอ้ โอ้โห ทุ่งทั้งทุ่ง สวยงามมาก เนี่ยค่ะ <gasps> วันนี้ได้ทุกบรรยากาศเลย นี่เป็นบรรยากาศฝนแบบฝน นี่ชมทุ่งดอกไม้ ท่ามกลางสายฝน โว้โว้ นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปดู โว้ ฝนเทลงมา เทลงมา เทลงมา ด้านขวานี่เป็นทุ่งดอกไม้นะคะ ด้านขวานี่เป็นทุ่งดอกไม้ ด้านซ้ายนี่เป็นป่าสน โอ้โห อะไรจะโรแมนติกขนาดนั้นท่ามกลางสายฝน <laughs> ว้าว ดูสิคะ ในบรรยากาศฝนพรำ สวยมาก ว้าว หนึ่งต้องเตรียมมาแบบ3ฤดูนะคะ ฤดูฝน ฤดูซัมเมอร์ แล้วก็มีความหนาวนิดๆ นี่ ก็ คงจะต้องจบคลิปกันเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube Eidsy Easy ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย เดินมาจะถึงที่รถนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ ในส่วนของเขตนี้เขาก็จะมีที่ให้สำหรับสุนัขนะคะ สามารถที่จะมาเดินเล่นได้โดยที่สุนัขเนี่ย พอเข้ามาในเขตเนี่ยก็สามารถที่จะไม่ต้องใช้เชือกจูงของสุนัขนะคะ เขาก็สามารถที่จะ เดินเล่นได้ในเขตนี้โดยแบบสะดวกนะคะ ก็เนี่ยค่ะเป็น สำหรับ ที่นี่เขาก็ให้ความสำคัญนะคะ ทั้งคนแล้วก็สัตว์ นะคะ เนี่ยเขาก็ บางทีแบบสุนัขที่อยู่ในบ้านนานๆนะคะ เขาก็จะมีความเครียดนะคะ เจ้าของก็จะต้องพามาเดินมาอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศสายฝน